สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 113นั่นเองก็เมื่อหลังใจไปแล้วก็อีเฮาก็กำลังจะเริ่มการทดลองเนาะ
ครับผม
ใช่
ให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างนี้ ปรากฏมันจะมีอยู่ E หนึ่ง
เออ
อืม
มันเม็ด
ใช่
รอบทำลายเออ
นอนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ Reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 113 นะครับ
ตอนที่ 113
สารแล้ว เจ้ากล้าฉวยโอกาสสังหารเผ่าข้าเหรอ
งงปะ
งง
เออ
โดนซะ
มหาจักรพรรดิจนถึงขั้นนี้แล้วท่านยังปกป้องมนุษย์คนนั้นอีกเหรอเขาฆ่าคนของเรานะ
กูเห็นจ้ะ
เออ เออไม่ยอมอีกเออ
ราชันหมี เจ้าท้าทายข้าครั้งแล้วครั้งเล่า
ไป
พูดไม่
เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าเหรอ
เออ พูดไม่ฟัง
กรงเล็บราชันมังกร
อืม
กรงเล็บราชันมังกรที่สืบทอดจากเทพมังกร มีแค่หัวหน้าเผ่ามังกรทมิฬที่จะสืบทอดวิชาพรสวรรค์ขั้นสูงนี้ได้ ซึ่งแฝงกลิ่นอายอันห้าวหาญของเทพมังกร แค่กางกรงเล็บมังกร ก็ถูกทำลายสิ้น
มหาจักรพรรดิข้าขอโทษข้าผิดไปแล้ว
เออ
มหาจักรพรรดิโปรดยกโทษให้ข้าด้วยข้าสัญญาว่าจะไม่ลบหลู่บารมีท่านอีก
มึงรอบสองกันนะ
มหาจักรพรรดิได้โปรดไว้ไมตรีด้วย
นี่จะเป็นครั้ง
จบ
อุ้ย
สุดท้าย
ก็เอาให้เจ็บอ่ะ
เตือนเตือน
ครั้งหน้า เจ้าต้องใช้ชีวิตชดใช้ความโกรธของข้า
รับทราบ
เออ
นี่เอาอีกสักทีหนึ่งเออ
ฟาด
จบ
หากยังกล้าขัดคำสั่งข้าอีก ข้าจะทำให้วิญญาณของมันเผาไหม้ในนรกตลอดกาล
โอ้โห
ไม่ได้ไปผุดไปเกิด
เออ
น้อมรับบัญชา
ก็อยู่เฉยๆกัน
มหาจักรพรรดิแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มาก ไม่นึกว่าผู้อาวุโสมู่จะต่อกรเขาได้
พยัคฆ์ทมิฬอุ้งเท้ายักษ์ตัวนี้เคยบาดเจ็บสาหัสตอนยังหนุ่ม จึงอยากเพิ่มตบะได้อีก ตอนนี้ใกล้เสียชีวิตแล้ว แต่ก็มีตบะถึง
อ๋อ
20,000 ปี
โอ้
หากกลายเป็นวิญญาณเพื่อยืดอายุได้ ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลว
ลมหายใจแห่งวิญญาณโปรดบอกความปรารถนา ค่ายกล ปรากฏ เลือดวิญญาณสั่นสะท้าน ร่วมแบกรับร่วมชีวิต กลายเป็นหนทาง วิญญาณนำทาง ผูกสัญญานิรันดร์ เผาผลาญเศษกาย หลอมเจ้าให้เกิดใหม่
อืม
ดาบกับโล่ วิญญาณกับกระดูกหลอมรวม ฟ้าดินเป็นพยาน ร่วมชะตาเป็นตาย พิธีวิญญาณ สำเร็จ
สำเร็จ พลังสลาย
พยัคฆ์ทมิฬอุ้งเท้ายักษ์ ตายแล้ว
โกรธโกรธโกรธ
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน นี่อ่ะให้ดูหน่อยอ่ะ เออนี่ไงเห็นหรือยัง เออ โอ้ เออ อย่างเท่อะ มาดีเออ
วิญญาณนี่แหละเหรอวิญญาณ
โอเค number one นะน้องนะ เออ
เจ้า ได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาแล้ว
ข้าไม่ผิดหวังแน่ ทำการทดลองต่อ ใครจะเป็นคนต่อไป
เอาเห็นว่าได้ผลปึ๊บเอาใหญ่เลย
แล้วอย่างนี้วี่ห้าก็ต้องทำให้ทุกคน
ใช่ มันไม่แบบมันไม่มีแบบทีเดียว ยืนคู่กันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ได้ละอ่ะ
ทุกท่าน การทดลองครั้งนี้สำเร็จเกิน 90% พิธีวิญญาณนี้สำเร็จถึง 90 คู่ พิสูจน์ว่าเส้นทางนี้เป็นไปได้
ทั้งวัน
และยัง ค้นพบผลลัพธ์ในการทดลองที่ได้ยินดี เมื่อสัตว์วิญญาณแปลสภาพเป็นวิญญาณจะได้วงแหวนวิญญาณถึง2 วง ทำให้การต้องการวงแหวนวิญญาณลดลงอย่างมาก
ใช่ไม่ต้องล่า
แต่เสียดายถ้าไม่ใช่ วิญญาจารย์สายพลังจิตเช่นข้า เมื่อวิญญาณหลอมรวมเป็นวิญญาณหนึ่งปีแล้วก็หลอมรวมอีกตัวได้ยาก ดังนั้นตอนที่เลือกจะทำพิธีทั้งสองฝ่ายจึงต้องเลือกอย่างรอบคอบ
ข้อดีเหล่านี้ดีมาก แต่ปัญหาตอนนี้คือ หากไม่ใช่เจ้าที่ทำการผูกสัญญานี้
ใช่
แต่วิญญาจารย์เป็นผู้ทำพิธีวิญญาณเอง จะมีโอกาสสำเร็จเท่าไหร่
ก็จริง
จริง
แค่ข้าคนเดียวย่อมยอมรับความต้องการทั้งหมดของพวกเขาไม่ได้ ข้าเองก็ต้องฝึกเช่นกัน แต่ว่าโชคดีที่วิชานี้ไม่ใช่มีแค่ข้าคนเดียวที่ทำได้เคล็ดวิชานี้เรียนรู้และฝึกฝนได้
โอเคต้องสอน
ข้าจะเลือกวิญญาจารย์สายพลังจิต เพื่อถ่ายทอดเคล็ดวิชาให้
เจ้าจะถ่ายทอดวิชานี้ให้คนอื่นเหรอ
เพราะนี่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์
ใช่ค่ะกูทำคนเดียวไม่ไหวค่ะ
วิชานี้
จิตใจและคุณธรรมของเจ้าเป็นสิ่งที่ข้าไม่อาจเทียบได้
แต่หาก ไร้กฎเกณฑ์ก็ไร้ระเบียบ เราไม่ได้ตั้งใจให้วิญญาจารย์มีพลังเพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่เพื่อลดการฆ่าสัตว์วิญญาณ และความขัดแย้งของมนุษย์กับสัตว์วิญญาณ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์วิญญาณล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินเป็นองค์ประกอบของธรรมชาติ หากฆ่าสัตว์วิญญาณเกินควร อนาคตมนุษย์ย่อมถึงการล่มสลายเช่นกัน ข้าขอให้ทุกท่านจำสิ่งนี้ให้ขึ้นใจ ดังนั้นผู้ความตั้งใจนี้จึงไม่อาจให้วิธีนี้เผยแพร่เกินควร ข้าขอเสนอ ว่าต้องจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจเพื่อทำเรื่องสัญญาวิญญาณ
จัดตั้งหน่วยเหรอเจ้าอยากจะก่อตั้งหน่วยแบบไหน
ในหน่วยงานนี้จะรับผิดชอบสานสัมพันธ์ของสองฝ่ายและทำการหลอมรวมวิญญาณ คุมการทำสัญญาวิญญาณกับสัตว์วิญญาณ โดยมีเพียงวิญญาจารย์สายพลังจิตหน่วยนี้ ที่จะได้รับการสืบทอดวิธี หลังจากเข้าร่วมแล้ว ผู้ที่มีวิญญาณยุทธพลังจิตพวกนี้จะลาออกไม่ได้อีกอย่าง ข้าขอเชิญสัตว์วิญญาณเข้าร่วมหน่วยนี้ด้วย เพื่อร่วมทำหน้าที่ตรวจสอบ มิฉะนั้นการตั้งหน่วยนี้ขึ้นจะเป็นแค่ภาพลวงตาไม่เกิดผลอย่างแท้จริง
เจ้าเหมาะสมจะเป็นผู้สืบทอดของจักรพรรดิสัตว์มงคลแห่งโชคชะตาจริงๆป่าสิงโตเห็นด้วยที่จะส่งตัวแทนไปเข้าร่วมหน่วยนี้ด้วยดีทำเลยสำนักดั้งเดิมพร้อมสนับสนุน
สื่อไลเคอร์เห็นด้วยอย่างเต็มที่
เยี่ยมเลย
วีเฮาเจ้าจะตั้งชื่อหน่วยนี้ว่าอะไร
มีหน่วยใหม่ละ
จุดประสงค์ของหน่วยนี้คือการสร้างความผูกพันของสองฝ่ายและส่งเหล่าวิญญาณไปในอนาคต แต่ก็เรียกว่าหอส่งวิญญาณแล้วกัน
ส่งวิญญาณ
ส่งวิญญาณ
เอา
ตีกันเอง
หอส่งวิญญาณก็สร้างไว้กึ่งกลางระหว่างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กับป่าซิงโต
ตรงกลาง
ก็ต้องก่อสร้าง
ภายใต้ความร่วมมือของสื่อไหลเคอร์กับสามจังหวัดใหญ่แดนโต้หลัว และหอส่งวิญญาณจะเสร็จภายใน1 เดือน
เป็นหอจริงว่ะ สูงปี๊ด
แต่เลิศนะโอ้โหสวยใช่
วิญญาจารย์แสงพลังจิตที่หอส่งวิญญาณสั่งสอนคือปรมาจารย์ส่งวิญญาณ และกลายเป็นวิญญาจารย์ประเภทใหม่
วิญญาจารย์ประเภทใหม่ด้วย
สามจักรพรรดิแห่งโต้หลัวก็ส่งตัวแทนเข้ามาประจำหอส่งวิญญาณ
นี่ไง
ห้ามหาสัตว์ร้ายและมหาจักรพรรดิ ก็มาอยู่ประจำทั้งหมด ในฐานะที่ปรึกษาหอส่งวิญญาณ แล้วก็ ผู้อาวุโสเสวียนได้เป็นประมุขคนแรก ส่วนข้า เป็นประมุขกิตติมศักดิ์
กิตติมศักดิ์
3 เดือนต่อมา
สืบต่อ
ผู้อาวุโสมหาจักรพรรดิ
จะไปแล้วเหรอ
ครบ3 เดือน หอส่งวิญญาณก็สร้างเสร็จแล้วด้วยปรมาจารย์ส่งวิญญาณชุดแรกมี42 คน ล้วนทำสัญญาวิญญาณได้เอง
ทำไม ป่าสิงโตของเราไม่ดีเหรอ ที่นี่อุดมด้วยพลังวิญญาณ
ขายของ
ชีวิตที่เข้มข้นเหมาะแก่การ
เสียดาย
อยากให้อยู่
เด็กมันเก่ง
ขอแค่เจ้ายินดี จะฝึกฝนอยู่ริมทะเลสาบแห่งชีวิตนี้ไปตลอดก็ได้
มีโชคชะตาด้วยไง
ในอนาคต
ก็เลยไม่ค่อยอยากให้ไปไหน
เจ้าจะมีอนาคตยาวไกลแน่
ผู้อาวุโส ท่านน่าจะเข้าใจว่า ถ้าข้าจะไป ท่านก็รั้งไม่ได้หรอก ด้วยความเร็วในการฝึกฝนอย่างมากก็30 ปี ข้าจะต้องกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์แน่ ถ้าข้าอยากไป ท่านก็ขวางข้าไม่ได้ ข้าได้รับสืบทอดพลังแห่งโชคชะตาท่านก็ไม่ฆ่าข้า ด้วยฐานะข้าในโลกวิญญาจารย์ท่านยิ่งกักขังข้าไม่ได้ มิเช่นนั้นสันติภาพที่กว่าจะได้มาของทั้งสองฝ่าย ก็จะมาลายหายไป
จิตใจของเจ้าเป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยเห็น ข้ามีเงื่อนไขเดียว เมื่อเจ้าจัดการทุกอย่างเสร็จต้องกลับมา เจ้าจะเลือกอยู่ที่หอส่งวิญญาณเมืองสื่อไหลเคอร์ หรือว่า ป่าสิงโตก็ได้
ขอให้เห็นหน่อย
ได้ ขอบคุณผู้อาวุโส ข้ารับปากท่าน
มอบให้เจ้า
อะไรอ่ะ
เกล็ดย้อนกลับใต้คางข้าใส่มันไว้ มันจะปกป้องเจ้าในยามคับขันได้
เกล็ดย้อน
หวี่เฮ่า อย่าใส่เด็ดขาดมังกรมีเกล็ดย้อนใต้คางใครแต่ต้องตายมันคือเกล็ดย้อนที่จักรพรรดิสลัดออกตอนโลกคร่าหลังผ่านทันสวรรค์ในนี้แฝงพลังแก่นแท้ของเขาและมีพลังแห่งทันสวรรค์ด้วยพลังแห่งทันสวรรค์นี้จะขวางไม่ให้เจ้าติดต่อกับแดนเทพมีมันอยู่เจ้าจะไม่มีทางได้เป็นเทพ
ถ้าใส่มันแล้วจะถอดไม่ได้อีก นอกจากว่าเจ้า จะเสียชีวิตเท่านั้น
เอา
โอ้โห
มีแค่พลังเหนือกว่ามหาจักรพรรดิ ถึงจะปลดล็อกผนึกเกล็ดย้อนกลับใต้คางได้
บอซี
ใส่เลย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
หวี่เฮ่า
ที่เทียนมาก จักรพรรดิเหมัน ข้าขอรับรองกับพวกท่านว่า ข้าจะทุ่มเทฝึกฝนตนเอง จนมีพลังต่อสู้กับมหาจักรพรรดิเทพ และถอดเกล็ดย้อนกลับนี้ ให้ได้แล้วคว้าตำแหน่งเทพด้วยสองมือนี้
เราจะช่วยเจ้าอย่างสุดกำลัง
พวกท่าน แล้วพบกันใหม่
เมืองสื่อไหลเคอร์
พี่มองทันด้วย
ตรงนี้ทำตามแผนเดิมได้เลยจริงสิ ตรงนี้ก็ทำตามแผนผังเลยนะ
สร้างต่อ
จะต้องใช้วัสดุที่ดีที่สุดห้ามประหยัดเด็ดขาด
สิพี่ใหญ่สิพี่รอง
หวีห้าว
หวีห้าว
ฮะหวีห้าวเหรอ
สิพี่ใหญ่ ถ้าจัดการเรื่องที่นี่ให้เรียบร้อย แล้วท่านไปกับข้าหน่อยนะ
หรือว่า อ๋อ ใช่โถส่วนที่เหลือฝากเจ้าด้วยนะ อาจ 3-5 วันหรืออาจจะครึ่งเดือนข้าจะรีบกลับมานะ
ได้ยินว่าอีเฮ่ากลับมาแล้วอยู่ไหนเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
สิน้องเล็ก ครั้งก่อนเจ้าเข้ามายังไง ที่นี่อันตรายมากเลย
วัฒกาน้ำแข็งป้องกันสารพัดพิษสิพี่ใหญ่วางใจเถอะ จักรพรรดิเหมันป้องกัน เฮ้ย ไปกันเถอะ
เย็นกับร้อนอยู่ด้วยกัน ที่นี่วิเศษจริง
สองคู่กันสินะ
โยโย่เจอกันอีกแล้วนะ
เจ้ามาอีกทำไมเนี่ย
ครั้งก่อนที่ข้ามาท่านบอกว่าข้าผ่านการทดสอบของท่านถังซาน ก็มาเอาสมุนไพรขั้นเซียนจากชนิดนี้ไปได้
ข้ายอมรับว่าแพ้ ข้ารู้ว่าสักวันเรื่องนี้จะต้องมาถึง ว่ามาเจ้าจะพาใครไป แต่บอกก่อนนะว่าหากสมุนไพรเซียนไม่ยินยอมข้าก็ช่วยไม่ได้
หนี
แน่นอนอยู่แล้ว สิพี่ใหญ่
คนรักของข้าบังเอิญกลายเป็นวิญญาจารย์ปีศาจ ที่หุบเขาฟ้าดินถามรักเทพแห่งความรักบอกว่ามีสมุนไพรเซียนสองชนิดช่วยได้หนึ่งในนั้นก็คือท่าน
อ้าว
ส่วนอีกชนิด ต้องให้ผู้อาวุโสชี้แนะ
ข้ารู้แล้วว่าเจ้าตามหาใครอยู่
กูจะตายใช่ไหม
หอส่งวิญญาณ ปรมาจารย์ส่งวิญญาณ กรงเล็บราชันมังกร เกล็ดย้อนกลับใต้คาง
โอ้ตายละ
อืม
ฉันเองหรือเปล่า
เออ
กูต้องตาย <laughs> อีกแล้วเหรอ
ฉันต้องโดนกินใช่ไหม
คือรู้แล้วว่าเป็นเขาแล้วหนึ่งหนึ่งอะแต่ว่าอีกหนึ่งเนี่ยเหมือนเขาต้องไปหาเนาะว่าอะไรที่แบบว่าเหมาะสม
อ่า อืมแต่พอจะรู้แล้วแหละว่าจะเป็นต้นอะไรดี
อ่ามันเห็นแล้วเมื่อกี้เออ
<laughs> ก็ต้องไปรอดูกันเนาะนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของการแบบว่าทดลอง
อืม
เนาะที่ยังไม่จบสักที
อ่า หลอม
ยัง
อะไรอย่างนี้
รวมกลายเป็น
ไม่จบ
เออ
วิญญาณนะฮะ
อะไรอย่างงี้ก็โหอีเฮาคือรับบทหนักนะวันเดียวก็คือสามารถไปถึง90คู่
อืม
ใช่ก็แบบว่าทำให้เห็นว่าเออมันทำสำเร็จได้
ใช่
ได้จริงๆก็ทำให้ทุกฝ่ายก็ยอมรับเนาะก็เลย
จริงๆอะไรอย่างนี้เออ
อืม
ถึงขั้นแบบว่าจัดหน่วยงานใหม่เลย
ใช่เพราะว่าคันจะให้ทำคนเดียวมันก็
ไม่ไหว
ไม่ไหว
น่าจะไม่ไหวเออ
ไม่ต้องทำแล้วนะชีวิตเนี้ยอยู่แต่ตรงนี้แหละประมาณนี้ก็เลยต้อง
เออ
อืม
ทำเป็นหน่วยหอ
หอเป็นหอส่งวิญญาณ
หอสวิญญาณ
อ๋อใช่
เป็นหน่วยใหม่เออ
ขึ้นมา แล้วก็ฝึกให้กับวิญญาจารย์สายพลังจิตเนาะ
ใช
อือฮึ
่
ในการที่จะมารับบทเป็นในการแบบทำพิธีต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่ทำพิธีก็ตอนนี้ก็ได้มา42คนเป็นเซต
ใช่
ใช่
แรกอะไรอย่างนี้เออ
จนสามารถแบบทำได้แล้วเขาก็เลยแบบว่าวางใจแ
อ่าฮะ
อืม
ล้วก็มีการให้ทั้งสองฝ่ายก็ส่งคนมาคอยดูแล
ใช่ feel เหมือนแบบมาดูด้วยนะว่าไม่ได้ทำแบบว่าแค่บังหน้าอย่างเดียวนะตรวจสอบได้อะไรอย่างนี้
ใช่ เออ เป็นพันธสัญญากันเออ
ใช่เนาะทุกอย่างก็เลยแบบว่าโอเคเคลียร์แล้วก็ฝั่งอีห้าก็คือโอเคหมดภาระตรงนี้แล้ว
เออ
อือฮึ
ก็เลยจะขอไปแต่ว่าตอนแรกท่านผู้อาวุโสเขาไม่อยากให้ไป
ไม่อยากให้ไปเออ
เขาก็พยายามขายอยู่ว่าฝึกอยู่ที่นี่ก็ได้อะไรอย่างนี้เออ
พยายามขาย แต่เขาบอกแล้วว่าห้ามไม่ได้หรอกถ้าจะไปอะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบโอเคให้ไปก็ได้แต่ว่าให้ใส่นิดหน่อย
อืม เกตใต้คางอ่า
อ่าเก็บ
ตอนแรกก็แบบคิดว่าไม่มีอะไรแต่ปรากฏพี่เทมเมอร์ก็บอกอุ้ยอย่าไปใส่นะ
อืม เออใส่ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้
มันแบบว่าติดต่อกันใช่ปะ
มันจะตัดเออตัดขาดจากแดนเทพใช่
ใช
ใช่มันจะไม่สามารถติดต่อเกี่ยวกับพวกเทพได้แล้วก็
่
อืม
ใช่
มันจะแบบเขาเรียกว่านะจะถอดได้คือต้องตายเท่านั้น
ต้องตายเท่านั้น
ต้องตายเออ
อะไรเงี้ยหรือต้องมีระดับที่สูงกว่าเอออะไรก็ว่าไปเออ
ใช่ในการที่จะมาปลดมันอีกทีหนึ่ง
เออ
อือฮึ
อีห้าก็ไม่สนนะใส่เลย
ใส่เลย
อืม
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะถึงวันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เออฉันก็จะแบบไปทำให้ถึงตอนที่แบบฉันสามารถปลดมัน
ใช่
ปลดมันได้อะไรอย่างนี้ก็เลยจบไปอ่ะในเคสนั้นก็เดี๋ยวเราดูกันต่อละกันว่าใน
เองได้อะไรอย่างนี้เออ
EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 113 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ